ล่อคือม้าผสมกับลานะครับ เป็นสาวปะหล่องใช่ไหมครับ
ที่คล้องค่ะเป็นของชนเผ่า
ลื่นถลายได้นะเดินดีๆครับ ตามกิ่งไม้แล้วให้ลูกไหนหล่นลงมานะครับ หวานครับ แก สวัสดีเช้าวันใหม่กับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่อ่างขางนะครับโอ้โหขอบอกว่าข้างบนนี่อากาศหนาวนะครับตอนช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงเช้าก็ยังมีความหนาวอยู่นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับกับอากาศแบบนี้นะครับ มาทักทายกับเพื่อนๆในยามเช้านะครับ ตอนนี้เราก็จะไปหาอะไรรองท้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะเจอนางเอกอีกคนนึงครับ รู้สึกว่าจะเป็นชนเผ่าปะหล่องนะครับ ส่วนน้องมนใสตอนนี้ไม่ว่างนะเป็นแม่ค้าขายลูกลูกพีชก่อนนะครับนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้าจะมานัดเจอน้องเขาอีกทีหนึ่งนะครับ มาติดตามรับชมกันนะครับกับทริปที่ดอยอ่างขางของพวกเรานะครับ ช่วงนี้ก็หมู่บ้านก็ยังปิดอยู่นะครับ ยังไม่ปกตินะครับโซนไหนที่พอจะอยู่ได้ก็ พวกเราก็จะถ่ายทอดให้ได้รับชมนะครับ ข้างหน้านี้เป็นสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับ โคเองก็ซื้อลูกชิ้นละ หาอะไรรองท้องยามเช้านะครับ
สวัสดีค่ะ
ครัวคุณเอี้ยง
พอดีร้านข้าวปิดแล้วอ้ายเพิ่นบอกว่าทางในมีร้านอาหารตัวกะ
ร้านอาหารปิดเหรอ อืม
แม่นครับ
อ๋อไปไปได้ครับหนอเขา
ฮะ
ไปได้ครับเราก็เสียค่านี่แล้วก็ลงลงชื่อเนี่ยฮะมันจะมีสมมติ
ได้อยู่
ว่าเขามาอย่าง
อ๋อครับครับอ่าไปเลย
อ๋อ
เข้าได้ครับ
อุดหนุนลูกชิ้นก่อนครับ
จ้า
จะได้ร้านอาหารปิดนะครับตอนนี้เหตุการณ์ยังไม่ปกตินะหมู่บ้านปิดหลายที่เลย
ใช่ ปิดทุกที่เลยเนาะ
ปิดทุกที่ดีกว่าครับ
ตัวเนี่ย
ที่ปิดเนี่ยก็คือโควิด
แม่น
ครับเสียดายเนาะ
บนดอยเนี่ยเขากลัวกว่าข้างล่างอีก
แม่นละ
<laughs> อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมากันเรื่อยๆเนาะวันนี้เห็นว่าจะมีนายเอกประลองอีกคนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้บรรยากาศยามเช้าครับ
ปิดประตูตรงนั้นเลย
ครับ ก็บรรยากาศก็จะโล่งๆเหงาๆแบบนี้นะครับ ได้ลูกชิ้นรองท้องยามเช้านะครับ
ข้างในคือแอลได้อยู่คนละห้าสิบบาทเดี๋ยวอาจจะพาน้องมาแอลเนาะเฮียเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะ
มาแอลมากินอาหารข้างในนะ
ไหนๆก็มาทั้งทีก็มาไว้นิดนึงถึงแม้จะเข้าลึกไม่ได้นะครับ
ใช่ เข้า แม่น
โอ้โหอ่ะต้องรอดยุคโควิดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ล่อหรือว่าม้าครับเนี่ย
ล่อกับ
ล่อกับม้าผสมกันอ๋อครับนี่
ลา
เจอเจอเจอแต่วัวไหมเหรอ
ปกติเจอแต่วัวแต่ควายวันนี้เจอล่อครับล่อคือม้าผสมกับ
อ๋อ
ลานะครับโอ้ ครับ โอ้โหได้บริการครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกหมู่บ้านนะครับทักทายคำไซนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เราจะไปหมู่บ้านไหนครับวันนี้
เดี๋ยวเราจะไปรับนางเอกเราที่บ้านนอแลครับ
บ้านนอแลซึ่งเข้าหมู่บ้านไม่ได้นะ
ใช่ครับ เข้าไม่ได้ครับ
รับหน้าด่าน
รับหน้าด่าน
<laughs> ครับ
เจอกันตรงหน้าด่านครับ
ได้เลยไม่เป็นไร
รับเรียบร้อย
มาช่วงตอนยุค
โควิด
วิกฤตโควิดเราก็ต้องปรับตัวให้ทันนะครับนะ
ใช่ครับ
จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเนาะ ครับ
กำลังดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับกำลังดีขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ครับ
กำลังดีขึ้นเรื่อยๆละ ครับอ่ะเดี๋ยวเจอนางเอกคนหนึ่งครับ
มีฝูงวัวนะเห็นม้า
ที่นี่ไม่ค่อยเลี้ยงวัวควายเนาะที่นี่จะเป็นม้านะครับอ๋อมีควายเหรอครับ
มีควายครับมีควาย
อ๋อ
ครับ แต่ไม่มีวัว
อ๋อ เอาไว้ขนผลไม้ขนของนะครับ
ครับใช่อย่างที่เราเห็นทางซ้ายมือของเรานี่เป็นป่าปลูกมาแล้ว
ป่าอู
ป่าปลูกใช่ไหม
ป่าปลูกครับเมื่อก่อนแถวนี้เป็นดอยหัวโล้นหมดเลย
โอ้ที่นี่เป็นป่าปลูกนะครับ
ในกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งของบ้านเราเลย
อืมสวยครับ ครับสวนชายข้างล่างนู่นนะครับ ชาขั้นบันได อันนี้คือสวนลูกไหนใช่ไหมครับ
มัน ใช่ครับส่วนข้างใน
ถึงแล้วนะครับโอ้เดี๋ยวเราจะไปเก็บลูกไหนที่สวนแห่งนี้กันครับ
ใช่ครับเรากำลังเก็บเรื่อง
นี่ชาวบ้านกำลังเก็บกันนู่นนะครับนะ โอ้โหเขียวขจีมากเลยครับสวยครับ
เดินขึ้นตรงนี้
อ่างขางมีอะไรให้น่าค้นหาอีกเยอะแยะมากมายนะครับซึ่ง beerทริปก็ พยายามจะถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เสียดายช่วงนี้เป็นโควิดก็อาจจะเข้าหมู่บ้านไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอีกครั้งนึงแน่นอนครับ
กระโดดบนนู่นน่ะ
โอ้โหชันมากเลยครับคำใส
พะเยาต้นกะ
นู่นเลยอะ
ใช่ครับต้องขึ้นไปเขย่าต้นครับ
ฮะ บนตันละกะให้แต่อะไรกันพะเยา
สูงมากครับเขากำลังเก็บลูกไหนครับอ่ะ
โอ้มีหลายต้นครับมีหลายต้น
เป็นบรรยากาศในยามสายในวันนี้นะครับ
ใช้วิธีเขย่านะ
เขย่าต้นลูกไหนแล้วเก็บเนาะครับโอ้ข้างบนนู่นก็กำลังเก็บยอดชากันนะครับ
ลงไม่ลงยุง
เป็นวิถีคนดอยของจริงเลยนะครับเนี่ย บรรยากาศดีครับในวันนี้มาทักทายสาวประจำท้องถิ่นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
เอ่อ ชื่อน้องจูนค่ะ
น้องจูนเป็นสาวปะหล่องใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่หมู่บ้านนอแล
ค่ะ
อ๋อเวลาทักทายกันนี่ภาษาปะหล่องว่าไงนะครับ
เอ่อ เฮาจาดาราอางค่ะ
อีกทีหนึ่งนะครับ
เฮาจาดาราอางค่ะ หรือไม่ก็กริปก็ได้ค่ะง่ายๆค่ะ
อืม กรึบดีกว่าเนาะกรึบกรึบก็คือเป็นการทักทายสวัสดีกัน
ใช่ ค่ะ
โอ้จ้ะโอ้โหเป็นไงบ้างน้องนางเอกของเราวันนี้
กรึบกรึบ กรึบค่ะ
<laughs> กรึบเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะขอให้น้องจูนนะครับนะไปเก็บลูกไหนกันนะ มีมีมีชื่อปะหล่องไหมครับ
ค่ะ ลูกไหนล่ะคะ
อ่าหมายถึงว่าชื่อน้องอะครับ
อ๋อ ชื่อน้องเหรอคะเอ่อ
ครับ
ที่บ้านก็จะเรียกว่านางค่ะ
ชื่อว่านาง
ค่ะ
นางนี่คือเป็นภาษาปะหล่องเลย
ค่ะ
แต่ว่าชื่อที่เรียกกันทั่วไปคือน้องจูน
ใช่ค่ะ
ครับโอ้โหเป็นสาวรุ่นใหม่ สาวประจำหมู่บ้านท้องถิ่นแห่งนี้นะครับนะ
ค่ะ
ครับโอ้โหยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
พรีเซนต์ชุดหน่อย
ใช่
โอ้ชุดชุดอะชุดอือ
อันนี้คืออะไรคะมัน
อันนี้คือน้องค่ะ
น้อง
ฮะขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
น้อง น้องค่ะ
ใช้สำหรับ
น้องใช่ไหมชื่อน้อง
ค่ะ
ก็คือเข็มขัด
ค่ะ มันเป็นแบบที่คล้องค่ะ เป็นของชนเผ่าค่ะ
โล
ใช่ค่ะ
เอาไว้ตรงเอว
แปลกตามากเลยอ่ะเออมีเครื่องประดับต่างๆนะเออใช่ใช่เรายังไม่ได้ดูเครื่องประดับเลยอ่ะมีข้อแขน
ค่ะ กำ
แหวนกำไรครับ
ค่ะ
ทำมาจากเงินนะครับเนาะ
ค่ะ เป็นเงินค่ะ
ครับมีเครื่องประดับต่างๆครับขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ
ตรงนี้แหละค่ะโอเค
อันนี้คือสายอะไรครับนะครับ
อันนี้เป็นที่จริงสมัยก่อนจะใช้เป็นหวายค่ะ แต่เดี๋ยวนี้หวายหายากก็เลยใช้เป็นแบบเชือกเอาค่ะ
อืม
เป็นเชือกนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นไม้ค่ะ
โอเค ครับโอ้หาดูยากมากเลย
ค่ะ
ปกติพี่เจออ่าชนเผ่ากะเหรี่ยงลาหูลีซออะไรประมาณนี้อาขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าปะหล่องไม่ค่อยได้เจอเลยครับก็ยินดีมากๆเลยที่ได้น้องมาร่วมมาเป็นสีสันในคลิปนี้นะครับนะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตพาน้องไปเก็บลูกไหนเนาะครับโอ้สาวงาม generation ใหม่ครับ
ทางไหนเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บลูกไหนครับให้น้องจูนนำเราไปเลยนะครับน้องจูนหรือว่าน้องนางนะครับนะ
ค่ะ
แก้มน้องนางนั่นแดงกว่าใครหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ครับไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
อ่ะก็แซวน้องเล่นนะครับนะ เดี๋ยวคำใสก็จะนำทีมเราไปเก็บลูกไหนเห็นเมื่อกี้ชาวบ้านก็เริ่มเก็บไปแล้วครับ โอ้โห โอ้บรรยากาศดีมากเลยที่อ่างขางครับมีให้ท่องเที่ยวมากมายหลายหมู่บ้านนะครับนะครับ หมู่บ้านของน้องจูนก็ตอนนี้ก็ปรับปรุงไปแล้วเนาะเป็นยุคใหม่ไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมครับ โอ้ ก็เดี๋ยวใช้เท้าเดินเข้าไปนิดนึง ครับตอนนี้ชาวบ้านก็ขนลงมาบางส่วนนะครับใส่กระสอบแบบนี้เลยครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบน
โอ้โหขอดูหน่อยครับ
ครับ
อ๋อนี่ไงลูกไหน
นี่คือลูกไหนแดง
ลูกโตโตเลยเนาะ
เห็นตามท้องตลาดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาบุกถึงสวนเลยครับ
ชันมากใคร
ดูทางเดิน
ทางเดินหอบใช้ได้เลย
นำก่อน นางนาง นางนำพี่เบียร์ละตามน้ำตามไป
ครับ โอ้
ตามน้องไปเลย
ใช้ได้เหมือนกันนะครับคำใส <laughs> เหนื่อยเลย
ใช่ครับ
ชันมากค่ะมาเที่ยว
อ่ะน้องนางระวังนะครับ
น้องนางบอกว่าเป็นห่วงเรามากกว่า
อ๋อได้ได้ได้โอ้น้ำริ้วเลยนะครับนะไป
อดท้อ
สูงใช้ได้เลยครับมา
วิ่งวิ่ง
ตาม น้องนางคนงามของเรา หรือว่าน้องจูน โอ้โอ้โอ้
ค่อยๆครับค่อยๆ
ได้ได้ อึ๊บอ่ะ โอ้โห ที่บ้านน้องนางก็ปลูกสตรอเบอรี่นะครับนะ
อันนี้
ครับ โอ้สูงอะเนี่ย ดู คำใส อันนี้คือมันชันแบบประมาณโอ้โหแปดสิบองศาแล้วมั้งนะ
เกือบเกือบครับเกือบเกือบ
เจ็ดสิบห้าองศาหรือเปล่าโอ้โห
ที่นี่ต้นไม้จะปลูกตามแนวเขาฮะ
อาจจะตกดอยได้
ครับโอ้โหเนี่ยชันจริงครับประมาณหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าองศาเลยนะ โอ้โห
น้องนางมาเลยพี่เบียร์
ไป
ไปดูเขาเก็บ
โอ้ ชาวบ้านกินแตงโม แตงโมนี่ก็ช่วยในเรื่องของดับกระหายคลายร้อนนะ โอ้โห โอ้โหแต่มันชันจริงๆนะเดินดีๆนะครับเนี่ยอาจจะเกิดการ
ลื่น
ลื่นถลายได้นะเดินดีๆครับ โอ้โหนี่ลูกไหนครับเห็นไหม
เต็มต้นแล้วครับ
อันนี้คือ ใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้วครับนะสีม่วงนะ ครับ
มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับจะเป็นสี
ครับ
เริ่มจะเป็นสีแดงละ
ครับถ้าแบบนี้ใกล้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใกล้ละ
ครับไป โอ้นางๆรอพี่ด้วย <laughs> เร็วเหลือเกิน อึ๊บ ที่เก็บอยู่นี่คือเป็นชาวลาหูใช่ไหมครับ
ใช่ครับเออตลอดครับ
ครับ อ๋อชาวปะหล่องเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
เนาะ อึ๊บ โอ้ ชันจริงๆ ป่ะ
เนี่ยเนี่ย
ไหวไหมจ๊ะ
ไหวค่ะ
<laughs> ปกติเดินขึ้นดอยบ่อยอยู่แล้วครับ
ใช่
เออ ปกติน้องนางก็เดินขึ้นดอยบ่อยอยู่แล้วนะครับโอ้แต่ชันจริงเห็นไหม ไป เดินดีๆนะ อึ๊บ โอ้โห ต้องใช้ skill ในการ เกาะติด กับ ความชันของพื้นที่หน่อยนะครับ โอ้โหโอ้วิวสวยมากเลยครับเนี่ย
ฝั่งนู้นจะเป็นไร่ชาไฟสองพันครับ
ครับ ราชาของโน้นนี่ชาวลาหูเก็บใช่ไหมครับ
อ่าชาวดาราอ้างหรือว่าปล่องเหมือนกันครับ
เอาชาวปะหล่องเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ โอ้โห พักยกแป๊บนึง <laughs> ครับ อ่ะใกล้ถึงแล้ว ต่อเลยจ้าน้องนาง โอ้โห
โอ้โห
ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> อันนี้คือ adventure ใช้ได้แล้วเนี่ย <laughs> สูงครับ <laughs> ครับ ไปแล้ว
นี่คือวิธีเก็บของเขาอะ
อ๋อชาวปะหล่องนะครับกรึบเนาะกรึบ โอ้ชันจริงนะอันตรายนะ น้องนางเดินดีๆนะครับ สวัสดีครับกรึบ ครับ โอ้กำลังเก็บ แบบนี้เลยนะ
เลยแบบ
ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ อ๋อขึ้นแบบนี้เลย
ไม่มาได้
ขออนุญาตดูหน่อยนะครับโอ้โห สูงมากเลยอ่ะสูงแล้วชันนะครับ โอ้
เห็ดก็ยังอยู่บนต้น
ครับ วิธีเก็บก็จะมีผ้าใบแบบนี้นะ โอ้ แล้วก็รอง เสร็จแล้วจะมีข้างบน ข้างบนขึ้นไปบน ต้นไม้แล้วก็ใช้ไม้ทุบๆๆแบบนี้เลย ตามกิ่งไม้แล้วให้ลูกไหนหล่นลงมานะครับ โอ้ ต้องทำงานกับความสูงนะครับไม่ธรรมดาแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ โอ้ <laughs> จะลงไงเนี่ย สูงมากเลย ครับ โอ้ อันนี้คือขายขายไงครับ
ขาย ก็ เจ้านี้น่าจะน่าจะขายไซส์รวมเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไซส์รวมเลยเนาะ
เข้าโรงงาน
เข้าโรงงาน
อืม
ถ้าเก็บแบบนี้ก็คือจะเข้าโรงงานแต่ถ้าเก็บเป็นลูกเป็นลูกน่ะจะจะคัดเกรดครับ
ครับครับ
ถ้าช่วงนี้ก็จะเก็บส่งโรงงานอย่างเดียวเพื่อไปแปรรูป
ส่งโรงงานคือคละไซส์เลยใช่ไหมครับ
ถ้าไซส์อะไรใช่ครับ
อืมครับครับ โอ้โห แบบนี้เลยนะ
แบบนี้เลย
ครับ ตอนแรกนึกว่าจะขำๆไม่ขำมานะ <laughs> อันนี้คือสูงสูงมากๆเลยนะ สูงชันนะครับ
ผลไม้ที่นี่ต้องปลูกตามแนวเขาเพราะว่าต้องใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์
ครับ
ถ้าตามเขาก็จะเป็นพวกต้นไม้ยืนต้น เพราะมันทำเป็นแปลงผักไม่ได้ฮะ
อืม ครับครับ
เป็นต้นไม้
อ่ะ
เป็นนางเอกของเราครับ
น้องจูน เป็นไงบ้างจ๊ะลูกไหน
อร่อยค่ะ
อร่อยนะจ๊ะ
ก็หวานๆเปรี้ยวๆหน่อย
อ๋อหวานๆเปรี้ยวๆนะครับนะ ปกติก็กินบ่อยอยู่แล้ว
ใช่
อืมจ้ะ อ๋อนี่ไง โอ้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 ชาวบ้าน ชาวบ้านเขาอยู่บนดอยแบบคล่องกันมากเลยอ่ะ คือเขาแบบไม่กลัวความสูงเลยนะครับ
เดินเดินได้แบบไม่ต้องกลัวตกเขา
โอ้โหพี่เบียร์ดูวิธีทำ
ใช่ใช่ ครับ เขาจะเอาไม้กิ่งไม้มาทุบๆแบบนี้นะ
จ้ะ
ใช่ครับทุบทุบไปที่กิ่ง
ครับ
ท่าน
ไม่ใช่ทุบไปที่ลูกนะฮะ
ครับ
เพื่อจะให้มันกระเทือนให้ลูกมันหล่นครับ
ครับ อือหือ
น้องนางหันหน้ามาหน่อย
<laughs> หวานๆเลยนะครับนะ
หวาน
แล้วแล้วถ้าขอบคุณนี่ว่าไงนะครับ ภาษาปะหลอง
อาเกล
ขอบคุณ อาแก้ว
อาเกลค่ะ
อาแก้ว อาแก้ว
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมจ๊ะพี่
โอเค
อาเกล
อาแก้ว
ค่ะ
พี่พี่อาจจะออกเสียงเพี้ยนนิดนึงก็ขออภัยด้วยค่ะ
น้องนางจิมละ
ครับ
อ่าชิมแล้วเหลือเหลือพี่เบียร์กับพี่เองยังไม่ได้ชิมครับต้องลองชิม
ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนู
ยำ
ยำใช่ไหม ซึ่งคุณเองจะรับอาสาในการทำอีกแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราพักยกกันก่อน
ใช่ไง
<laughs> ได้เหงื่อเลยครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย การเก็บลูกไหนบนยอดดอยสูงชันแบบนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญของชาวบ้านนะครับ ส่วนเราคนพื้นที่ราบก็ต้อง <laughs> ดูแลตัวเองดีๆนิดนึงนะครับนะ อาจจะเกิดการลื่นถลายได้ครับโอ้โห
บ๊วยก็จะเก็บประมาณนี้ครับ
ครับอ๋อบ๊วยก็แบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วบ๊วยตัวนี้ถึงฤดูยังครับ
บ๊วยเอ่อหมดฤดูไปแล้วครับ
หมดไปแล้ว
ใช่
อ๋อ
บ๊วยหมดไปแล้ว
ครับเดือนที่แล้วนี่เอง
จ้า
ใช่
โอ้เสียดายครับ
ตอนแรกนึกว่าเด็ดเป็นแกนเป็นแกน
<laughs>
ไม่ใช่นะ ทุบเป็นแบบนี้เลย
แบบนี้เลยครับ
ครับ แล้วก็
เขย่า
ส่ง
เป็น
เขย่า
โรงงาน
ครับ
เก็บเอา
ครับอืม
จ้าอ๋อ
สังเกตความสูงครับ
จะไม่จะไม่ช้ำเนาะ สูงนะเนี่ย
สูงมาก
แต่กำลังขึ้นมาทานเวียพี่เวียเนี่ย
<laughs> พักยกนิดนึงครับ
สูงก็ดูมอไซค์อยู่ข้างล่าง
ครับ เห็นไหม
เดี๋ยวเราดูเขาเก็บยังไง
ครับก็จะเอาใส่กระสอบเนาะ แล้วก็ส่งโรงงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้จะเกรดส่งโรงงานครับ
อืม
แปรรูปเป็นอะไรบ้างได้ไหมคะ
เอาไปทำเป็นแบบเอ่อ แช่อิ่มครับ
ให้อีกด้วย
แช่อิ่ม อ่า
ใช่ครับ
เอาไปแช่อิ่มนะครับ
เอาไปดองส่วนมากเอาไปดองหวานกัน
ครับ
เก็บใส่
ตรงนี้ก็ได้
กระสอบเนาะส่งโรงงาน
ใช่ครับนี่จะเป็นเก็บส่งโรงงาน ฝั่งนู้นก็ใช่ครับเขาฝั่งนู้นอันนั้นก็กำลังเก็บ
ต้นนั้นสวยต้นที่กำลังวาง
ลูกใหญ่ด้วยครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็เอาของจอนของเราเนี่ย ไม่ไม่ใช่ของคุณลุงครับไม่ใช่ เขาจะพูดภาษาผม
คำใสบอกว่าอยู่มาตั้งนานพูดภาษาปะหล่องไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ได้เป็นบางคำ
บางคำเนาะครับ
ถ้าจะให้พูดแรปเหมือนเขาเนี่ยไม่ได้ครับ <laughs> พูดยาก
ครับ แต่ละท้องถิ่นก็จะมีภาษาเนาะ
ใช่ครับ
แบบภาษาปะหล่องถือว่าเป็นภาษาที่แปลกใช้ได้เลยครับฟังแล้วแปลกหูครับ
เป็น เป็นเอกลักษณ์ของเขาไปอีกแบบหนึ่งครับ
ครับอืม
เดี๋ยวกำลังจะไปต้นน้นต่อครับ
อ่าได้เลยครับป่ะ ลองลื่นนะครับสาย
น้องนางแอบกินคนเดียวเลย
โอ้โห
ไปเลยพี่เอ็มมาลื่น
ครับ ไม่เชื่อคนเรียกไม่ลื่นไม่ลื่นนะเดี๋ยวลื่นเลย
น้องนางเลือกลูกที่แบบหวานๆให้เวียนหน่อย
เลือกลูกหวานๆให้เดียวอะ
สดๆเลยนี่
ต้องต้องแบบนี้ อันนี้หวาน
ไหน
นี่
อ๋ออันนี้คือ ทานได้เลยเหรอครับ
ทานเลยขอบคุณ
ค่ะ
อ๋อทานได้เลยนะ
ครับ
สดๆเลย
สดๆจากต้นเลยนะครับ
จ้ะ
อืม
หวานเนาะ
หวานครับ
ฝาดไหม
จะความเปรี้ยวประมาณนิดๆครับ
อ่า
มีความฝาดๆหน่อยๆครับอืมอร่อยอ่ะ
มันฝาดที่เปลือกมันครับ ถ้ากินเนื้อมันจะหวาน
อันนี้สรรพคุณให้ประโยชน์อะไรไหมครับ
ส่วนมากก็จะพวกวิตามินครับ
วิตามินนะ
วิตามินต่างๆ
ใช่ครับ
วิตามินซีหรือเปล่าเนาะ
วิตามินซี
วิตามินซีจะสูง
อืมครับ อืม
แล้วก็
เนี่ยอร่อยนะ
เดี๋ยวซื้อ ซื้อชาวบ้านนิดหน่อย
อร่อยอร่อยครับ
ชาวบ้านที่นี่มาถึงสวนไม่ต้องซื้อครับเขาให้
ฮะ
เขาให้เลย
โอ้ใจดีเหรอคะ
ใช่
ให้เลยเหรอ
เดี๋ยวเราขอยำ
ใช่ครับ
เห็นใจมากเลยอ่ะ
สักหน่อยเก็บเอาให้หน่อยนึงไหม
<laughs> เดี๋ยวเรา ใส่ถุงไปเลยครับ
ครับ
อยากได้เท่าไหร่ก็เก็บเลย
โอ้โห เดี๋ยวโค้ชยังชิมบ้างนะ beerทริปขอหนึ่งลูกก่อนครับ
เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะยำ
อืมครับ
หวานเนาะ เดี๋ยวรอดูเขาเขย่าต้นนี้ เดี๋ยวขอซื้อหน่อยนึงนะคะ เอาไปยำ <laughs> เลือกเอาอ่ะ
เลือกเอาเลยครับเลือกเอาไปเลย
คุณแม่ใส่ชุดสวยจังเลย
ไม่ต้องซื้อ
ปะลองเนาะ ชานแบบนี้เลยนะ <laughs>
เก็บที่ต้นก็ได้นะคะ <laughs>
<laughs>
เอาที่ต้นเองก็ได้นะคะเนาะ
เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บสดๆที่ต้นเอาไปยำเลยครับ
เอาให้น้องเก็บสัก สิบลูกก็ได้ลูกโตๆเอาใส่ถุงเราก็ได้ค่ะ
น้องนางกำลังเพลินกับการกิน ลูกไหนนะ
น้องนางกำลังอร่อยเลย
ให้เก็บ เราจะไปยำกันนะนาง
ลูกไหนหรือว่าลูกอะไรนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าลูกไหนแดงครับ
เอาขอถุง
ครับ
ลูกไหนแดง
ลูกไหนแดง
นางใส่จานเลยจ้ะโดเตรียมจานเรียบร้อย นะจาน อ่ะ ดูน้องนางเก็บ ลูกแดงๆนะจ๊ะ โอ้ได้บรรยากาศจริงเดี๋ยวเราไปหาที่ร่ม กินกัน
กินแล้วสดชื่นเลยครับเพราะว่า มาข้างบนดอยเนาะ
ได้กินสด
ใช้พลังงานแล้วก็คออาจจะแห้งได้
ใช่
พอกินผลไม้เข้าไปสดชื่นเลย
ลูกแดงๆข้าวใส
ครับ
พาทัวร์นะวันนี้
ๆแดงใหญ่ๆเลยครับ
ค่ะ
ครับ
กินผลไม้สดๆจากต้นกันแบบนี้ครับ
ใช่
ครับ
ต้องบุกถึงสวน
บุกถึงสวนเลย
ใช่ครับ
อ่า พอละค่ะ เดี๋ยวเราไปยำกินกันนะคะไป
ครับ
ที่ร่มๆข้างบนก็ได้
ก็ยังลองนะเดินดีๆครับ
ยำ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาลูกไหนไปยำนะครับคำใสกับน้องจูนเคยกินไหมครับเนี่ย
ค่ะ ข้างบนก็ได้
แบบยำ
แบบยำเลยครับ
ครับ
ยิน
ปกติจะจิ้มพริกเกลือครับ
ที่เกลือนั่นแหละ
อ๋อจิ้มพริกเกลือเฉยๆอ๋ออ่ะเดี๋ยวคนเล่นจะเอาไปยำนะครับครับ
ใช่ครับ
ต้นเล็กก็ทำได้นะดู
ครับโอ้นู่นๆนะ
แล้วก็ทำได้ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บครับ
ต้นเล็กก็ไม่ธรรมดานะคะ
ครับ ครับ
นี่ อันนี้ก็หวาน
อ๋อลูกแบบนี้จะหวานนะครับอ่ะผมยังชิมบ้างครับ
รสโทษ เด้งๆเลย อืม
เป็นไงบ้าง
หวาน
ครับ
หวานนิดๆ เปรี้ยวนิดๆ อืม
ใช่
หวานเจี๊ยบเลย
สดชื่นนะครับ
อืม
เอาไปทำเป็นน้ำผลไม้ได้ไหมครับลูกไหน
ไปทำได้ครับ
เอาทำได้เนาะอืม
คล้ายๆน้ำบีรูทนะครับ
อ๋อไข่น้ำบีทรูทนะ
ใช่ครับ แต่ว่ารสชาติจะดีกว่า
ไม่ใช่ดีกว่า
อืม
<laughs> เพราะว่ามันเป็นผลไม้แล้วรสชาติมันจะดีกว่า
นะ ครับครับ
บางที่ก็ทำไวน์
ใช่ครับแต่นิยมเอาไปทำไวน์มากกว่า
อืม อืมเอาไปทำไวน์นะครับนะ
อืม
ใช่ครับ
พูดถึงไวน์ก็อยากเลยนะ <laughs> น้ำลายไหลเลยครับ
กลิ่น กลิ่นก็จะหอม
ครับ
เดี๋ยวรอดู
เมื่อก่อนบนอ่างขางมีไวน์ทุกชนิด แต่ว่าตอนนี้ไม่มีละ
ดอก
ครับ
เมื่อก่อนนี้มีโรงงานผลิตอยู่นี่แล้วนะ
ตอนนี้โรงงานก็ยุบไปแล้ว
โรงงานก็หยุดหมดแล้วครับ
หยุดหมดแล้วอ๋อครับ
ใช่ ส่วนน้องสาวก็น่าจะสวย
ขอบคุณค่ะ
น้องสาวกำลัง อยู่ประถม ปหนึ่งวะ
พี่สาวอยู่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อืม
พี่สาวอยู่ในสถานีค่ะ
สวยไหม
อ๋อครับ
ใช่
โอ้งั้น
ทำงาน
งั้นก็สามสาวสามใบเถาเลย
เดี๋ยวลงไปถ่ายรูปให้เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อจ้ะครับ
เดี๋ยวมาเถอะ
โอ้สามสาวสามสไตล์เลยนะแต่ว่าน้องจูนเป็นคนกลางนะครับนะครับ
ใบเถา
ใช่ค่ะ
ก็ยังเพลินกับการกินลูกไหนอยู่ <laughs> เป็นคนชอบกินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อยู่ที่บ้านหนูไม่ค่อยมีต้องลงมาที่สวนอย่างนี้
ชมวิว
อ๋อจ้ะที่บ้านจะปลูกแต่สตรอเบอรี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับอืม อ่ะผมยัง
ซึ่งสตรอเบอรี่ตอนนี้ก็
ชมวิวไปด้วย
ครับ
ไม่มีละ
ชมวิวสวย
นอกฤดูแล้วครับ ตอนนี้กำลังทำไหลอยู่
ครับ โอ้ชอบบรรยากาศมากเลยครับ ยังมีอะไรให้น่าค้นหาเยอะเลยนะอยากอยู่ยาวๆนะแต่ว่าช่วงนี้หมู่บ้านปิดนะครับนะเราก็ได้มาเฉพาะแค่สวนเนาะ
ใช่ครับ ได้เข้าแค่สวน
สวนแล้วก็ ครับ
ไม่ได้เข้าหมู่บ้าน ถ้าได้เข้าหมู่บ้านเราก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็เอาบรรยากาศสวนไปก่อน <laughs>
อืม ใช่ใช่ใช่อ่ะไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็ถือว่าได้กลิ่นอายกลับไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ที่นี่อ่างขางนะครับโอ้โหประทับใจครับ
ได้ก่อน
ค่ะ หนึ่งสองสาม
กินไปนะไปนั่นแหละ
อร่อยเลย
<laughs> อร่อยเลยจ้ะ ครับ
ต้องพูดอ่ะลาบ
น่าใช่ครับ
พื้นที่ลาบ
ได้เวลาเอาลูกไหนไปยำแล้วนะครับ
นี่เย็น
ครับคำใสก็บอกว่าผลไม้ที่นี่จะเป็นออร์แกนิกนะครับ
ออร์แกนิกปลอดสารครับ
ปลอดสารนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยเลยนะครับนะ
เด็ด สดจากต้น
เด็ดออกจากต้นสดๆกินกันสดตรงนี้เลย
แต่ต้นนี้ไม่มีแล้วนะ <laughs> ไว้แล้ว
ตอนนี้เก็บไปแล้วครับ แต่ว่า เราไปเด็ดลูกไหนมาล่ะ
แต่เหลืออยู่ในถุงนี้ครับ
ครับ โอ้ มีอยู่ในย่ามนี่นะครับ
ในย่าม
เยอะเลย
เยอะเลยครับนี่เต็มถุงเลย
ครับ
เดี๋ยวจะยำกินให้กินน้องช่วยพี่
อ่ะคุณเอง
ที่ยำ
ซอยหน่อย
ก็มายำแล้วก็เดี๋ยวจะไปชิมด้วยกันนะครับ น้องมนใสก็ไปเก็บลูกลูกพีชหรือว่าลูกท้อเนาะ
จ้ะ
น้องก็กินเรื่อยๆเลย
ค่ะ
<laughs> เจอน้องจูนเข้าไปน้องจูนก็กินลูกไหนเรื่อยๆครับ
พอดีบ้านน้องปลูกสตรอเบอรี่นะ
ครับ
ถ้ามารอบหน้าเดี๋ยวน้องจะพาลุยสวนครับ
ว้าวเปิดปุ๊บมาปั๊บเลย
ได้เลย
มาปั๊บเลย
ใส่พริกป่นไปก่อน
ครับตอนนี้ก็ซอยลูกไหนก่อนนะครับนะกินสดก็อร่อยนะครับนะแต่ว่าคุณเองจะมาปรุงรส
วันนี้ โด
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
ใส่ปลาห้าพริกป่นน้ำตาลจบ
ปลาร้าพริกป่นน้ำตาลแล้วก็ แค่นี้
จ้ะน้องกินปลาร้าเป็นก่อ
จบเลย
เอา
ค่ะ
กินได้อยู่นะค่ะ
แล้ว
ของมากเลยค่ะ
ของมากเลยเจ้า
เออ <laughs>
ของมากเลยเจ้า
ครับ ปกติน้องจูนทำอาหารบ่อยไหมครับเนี่ย
ก็ทำบ่อยอยู่นะคะ
ทำบ่อยอยู่แล้วครับเมนูที่ชอบทำนี่เมนูอะไรครับ
ใช่ เมนูที่ทำกินที่บ้าน ใช่ไหมคะก็จะเป็นผักกาด
ใช่ใช่
กาด
อืมผักกาดเนาะ
ใช่
ครับ เป็นคนชอบกินผักผลไม้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อืม เดี๋ยวซอยไปเรื่อยๆ น้ำปลาร้าผสมกับพริกป่นใช่ไหมครับ
น้ำตาล จ้ะน้ำตาลหน่อย
แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ
เออเปื้อนแฮะ แซ่บแน่นอน
ครับ beerทริปต้องเกาะกิ่งไม้ดีนะเพราะว่า
คัน
<laughs> ทำทำอะไรนะทำอาหารธรรมดาโลกไม่จำนะครับเนาะต้องทำที่
มัน ต้องมาทำอยู่บนปลายดอย
บนดอย <laughs> สูงสูงชันๆแบบนี้เลยโอ้โห <laughs> ครับ
ได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศ
ครับได้บริการจริงครับเสพติดธรรมชาติเลย อ่ะตอนนี้ปรุงรสก่อนครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ระวังมือนะจ๊ะมีดคมมาก
ครับ
ก็ คือน้ำลายอึกๆแหละ
ครับ หอม
เดี๋ยวราดเลยแล้วก็คลุกคลุกคลุก
ครับเรากินด้วยกันเนาะครับ
อืมแดงๆเลยนะ
โอ้ซอยครับ
ปกติน้องทำอย่างกินเจ้า
ที่บ้านเหรอคะ
ลูกไหนจ้ะ
ก็ผักนั่นแหละค่ะ
เอาไม่ไม่หมายถึงว่า
หมายถึงลูกไหนฮะ
ลูกไหน
ลูกไหน
อ๋อ ลูกไหนเหรอคะ
จ้ะ
ก็ ก็กินจิ้มพริกเกลือไปเลยค่ะ
อ๋อลองลองชิม
แบบ
อืม
สูตรนี้
ครับ
ไม่ ไม่ปอกนะคะ กัด เลยค่ะ
กัดเลย
อ๋อกัดเลย
กัดแล้วก็จิ้มเลยค่ะ
กัดจิ้มกัดจิ้มเลย
อ๋อจ้ะจ้ะ
จ้ะ เยิ้ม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 
เยี่ยมเยี่ยมเลยนะครับอืมไปราดเข้าไปนะครับ
ยกยกขึ้นมาหน่อย
ว้าวราดครับน้ำลายไหลเลย
แมน
ครับ
มันอร่อยอยู่แล้วนะสดๆแต่เพิ่มความ กลมกล่อม
ครับ
ให้กินง่ายหน่อย
น้ำลายไหล <laughs> ปกติน้องจูนชอบกินส้มตำไหมจ๊ะ
แม่น อืม
กินค่ะ
กินใช่ไหม
วันนี้ก็นัดกับเพื่อนว่าจะกินส้มตำ
เอาเหรอ
โอ้ที่ไหน
ใช่
อ๋อกินที่ไหนครับเนี่ย
ที่บ้านค่ะ
เออเข้าไม่ได้จ้ะ
อ๋อเสียดายเข้าไม่ได้ไม่งั้นจะขอฝากท้องมือหนึ่ง
แม่นเดี๋ยวไว้มาใหม่นะ
ค่ะ
ครับเสียดายมากเลย
ชิมชิมน้องจูนชิมก่อนเลย
อ่ะขออนุญาตชิมกับสาวงามเลยนะครับมา
เก็บการกินกันสดๆเลยเนาะ
ครับคำใส
ค่ะ
ครับ
น้องจูนจัดการแล้วครับ
ค่ะ
ถ้าจะแซ่บน่าดู
ชิมครับ
ครับชิมครับ
ใช้ได้ไหมสูตรนี้
อืม
หวานหวาน ใจได้หรอ
อร่อยค่ะ
อันล้ำที่ปะหาเปล่า
ผลไม้ลูกไหนอ่ะ
สด
เขามีความอร่อยของตัวของเขาแล้ว แต่พอปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า
<sighs>
เป็นน้ำยำใช่ไหมครับ
จ้ะ
อร่อยเข้ามาอีกครับ ขั้นหนึ่งเลยอืม อืมแซ่บๆ สดชื่นเลยอืม
คำใส เคยกินซูนี่ก่อนไม่เคย
ไม่เคยครับปกติ จิ้มพริกเกลือใช่
พริกเกลือ
อืมครับ
ครับ
อร่อยมากเลยอ่ะขออีกคำครับ โอ้ลอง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 
อืมอร่อยครับ
ลำก่อน
ครับ
มาห้ามันแซ่บ
ลำลำ วันน้ำมันแซ่บมาก
อืม
เสียบอีหลีจิ้มในเด้อมาจากจ้อนเนาะ
อืม
น้ำลายไหลอ่ะ
คุยกันมาหน่อยครับ
แบบนี้กินได้ทั้งวันแล้วครับเนี่ย
อ่ะแป๊บนึงนะ
กะ โอ้ มา
โอ้ลง
กิน อือหือ
อืม
อืม อืม
ครับ อร่อยจริงๆ <laughs> เดี๋ยวกินกันเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้คำใสพามาก็คงมาไม่ถึงนะครับเนาะที่สวนแห่งนี้นะครับต้องขอขอบคุณคำใส ไกด์หนุ่มอ่างขางนะครับเนาะซึ่งมีช่องของตัวเองนะชื่อช่องอะไรนะครับฝากได้ครับ
<laughs> ยินดีครับ เช้านี้ที่อ่างขางครับ
เช้านี้ที่อ่างขางใครอยากสัมผัสบรรยากาศอ่างขางแบบเจาะลึก ถึงพริกถึงขิงก็เช้านี้ที่อ่างขางมีให้ได้รับชมนะครับ
ใช่ติดต่อคำใสได้
แล้วก็ ครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องจูด้วยน้องนางคนงามนะครับ
ค่ะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
แดงจริงๆเลย
<laughs> ไม่ใช่นะ
งามแต่แต่
ก็ขอขอบคุณที่มาเป็นสีสันในคลิปนี้นะครับนะ
ค่ะ
ชุดปะหล่องสวยมากแปลกตาและที่สำคัญวัฒนธรรมน่าจะแปลกตามากๆเลยอนาคตเราจะมาเยือนน้องอีกทีนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณอีกทีนึงว่าไงนะครับขอบคุณภาษาปะหล่อง
อาแกลค่ะ
อาแก้ว
ฮะ
อาแกล
อาแก้ม
อาการ อาการ อาการ
<laughs>
<laughs> จ้าขอบคุณมากค่ะครับครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับกินกันต่อ
ขอบคุณค่ะอาแก้ม ค่ะ
ครับบรรยากาศสวยๆในวันนี้ครับ
แซ่บแต่เราหยุดไม่ได้
แซ่บ
เออแซ่บมากเลยอ่ะ
แซ่บ
ถ้าเอาโคกมานี่ตำตำมันจะเข้าเนื้อหน่อย
เออ
อาแกลค่ะ
ฮะอาเกีย
ฮะ
อาแกล
อาเกีย
อาการอาการ อาการ <laughs>
เดี๋ยวเขาจะ ตีต้นนี้นะคะโอ้ ต้นนี้แดงแดงเนาะ
อ่ะขึ้นว่ายากแล้วลงยากกว่าครับอาสาวๆเลยจ้ะ
กว่า สาวไปเลย
น้อง <laughs> น้องจูนก็ยังกินลูกไหนไปเรื่อยๆนะแสดงชอบมากเลย
เอานะ ใส่รองเท้าผิดประเภทอะ สบายมากค่ะ
นะครับลูกไหนนะครับโอ้โห โอ้บรรยากาศดีจริงๆ
อยู่งามงามเนาะ ลมเย็นเย็นนะ
ครับ
มาเลยครับ
อ๋อ